สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Teddy และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไปกับเราครับผมสำหรับวันนี้ฮะมีคำถามง่ายๆมาถามคุณผู้ชมครับเคยรู้สึกกังวลใจเวลาจะต้องเดินทางไปไหนไกลๆโดยไม่มี power bank หรือว่า ไม่ได้ชาร์จแบตไว้เต็มๆบ้างไหมครับเช่นเฮ้ยแบบเช้ามาปุ๊บเฮ้ยลืมชาร์จแบตแต่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดวันนี้เลยสายชาร์จก็ไม่มีไอ้ power bank ก็ไม่มีทำไงดีครับคุณผู้ชมเคยรู้สึกกังวลเรื่องนี้ไหมครับวันนี้ฮะ Teddy จะมาบอกวิธีให้ครับคุณผู้ชมว่าเราสามารถจะประหยัดแบตเตอรี่แบบชนิดแบบสูงสุดไปเลยฮะเหมือนกับว่าเฮ้ยคูณ2เท่าไปเลยได้ยังไงครับผมอันดับแรกนะฮะหากคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือ Android ครับผม ให้มาที่การตั้งค่าครับตัวอย่างตอนนี้คือ Samsung นะครับผมเป็นAndroid เวอร์ชัน8 ครับคุณผู้ชมเข้ามาที่การตั้งค่าครับผมจากนั้นฮะเลือกมาที่การบำรุงรักษาอุปกรณ์ครับผม ในโทรศัพท์มือถือระบบ Android จะมีระบบตัวนี้ น่าจะเกือบทุกรุ่นแล้วนะครับคิดว่าครับผมเมื่อเราเข้ามาในสู่ของส่วนตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมมาคลิกตรงที่แบตเตอรี่ตรงนี้ครับผมแบตเตอรี่นี่เลยนะครับเมื่อเราคลิกที่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับคุณผู้ชมจะพบว่านะฮะเรามีทางเลือกอยู่ทั้งหมดอยู่3ทางครับ1ฮะปิดเลยครับผม2ฮะประหยัดแบตเตอรี่ในระดับปานกลางที่คุณผู้ชมสามารถที่จะ standby โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเพิ่มได้อีก11ชั่วโมง39นาทีครับหรือจะเอาแบบสุดๆไปเลยฮะแบบเฮ้ยข้ามวันไปเลยก็สามารถที่จะปรับได้เพิ่มไปอีก1วัน3ชั่วโมงตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตนิดนึงนะครับแบตเตอรี่ผมตอนนี้นะฮะมีอยู่ที่ 58% ครับผมหากผมเปิดใช้โหมดสูงสุดที่อยู่ตรงนี้นะครับ วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะผมมาเปิดในส่วนของ โหมดสูงสุดตรงนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้นะครับซึ่งการเลือกใช้ตรงนี้ฮะเขาจะบอกอยู่เลยครับว่าเขาจะจำกัดความเร็ว CPU ของโทรศัพท์มือถือของเราครับผมลดความสว่าง 10% แล้วก็จัดการค่าความละเอียดของจอโทรศัพท์มือถือของผมให้อยู่ค่าที่ HD ครับผมในส่วนของความสว่างนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะฮะให้ลดลง 10% 5% หรือไม่ลดลงก็ได้แต่หากอยู่ในช่วงที่จำเป็นจริงๆนะครับผมก็แนะนำให้ใช้มาตรการสูงสุดครับผมคือลบ 10% ไปเลยฮะตรงนี้นะครับหมายความว่าคุณผู้ชมจะใช้โทรศัพท์มือถือในการ standby รอนะครับไม่ใช่เล่นเกม PUBG นะฮะไม่ใช่เล่น LINE ไม่ใช่เล่น Face นะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมจำเป็นจะต้อง standby โทรศัพท์มือถือไว้เพื่อใช้ในการรับสายและโทรออกเป็นหลักเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะปิดเครื่องไม่ได้ปิดเครื่องนะครับผมแต่ปิดแอปพลิเคชันต่างๆออกให้หมดครับผมสามารถใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เช่นเดิมปกติครับมี LINE อะไรมาก็เปิดดูได้แต่ว่า จะใช้เพื่อ อะไรเยอะๆแบบที่ว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะชาร์จแบตตลอดอันนี้ไม่ได้นะครับผมเจ้าระบบนี้ฮะจะทำให้คุณผู้ชมสบายใจขึ้นได้ครับว่าคุณผู้ชมไม่พลาดเรื่องสำคัญที่หากว่า ต้องการมีใครต้องการติดต่อคุณผู้ชมครับผมก็จะไม่พลาดฮะแบบโอ๊ยโทรไม่ติดต่อไม่ได้แบตหมดหรออะไรแบบนี้ฮะมันก็เป็นเรื่องบางทีเรื่องเสียหายเนาะอย่างเช่นผมมีครั้งหนึ่งลูกป่วยครับผมแล้วแบตมือถือผมหมดนะฮะกว่าจะรู้ตัวอีกทีวันหนึ่งลูกเข้าโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วฮะก็เป็นอะไรที่แบบน่าเจ็บใจจริงๆนะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมได้ทดลองใช้นะครับหากไม่มากมายก็ใช้ปานกลางนะหากกังวลมากๆก็ใช้สูงสุดครับรับรองว่าคุณผู้ชมไม่พลาดสายติดต่อใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับในส่วนของ iOS และเวอร์ชันอื่นของ Android ครับก็ใช้วิธีคล้ายๆกันเช่นนี้แหละครับแจ้งให้คุณผู้ชมทราบว่ามันมีเจ้าโหมดนี้ให้คุณผู้ชมใช้อยู่ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ